บ้านพระยารัษฎา ผู้กำเนิดต้นยางพาราไทย เยี่ยมบ้านพระยารัษฎา บิดายางพาราไทย ห้องนอน
อืม ท่านถูกยิงตาย
ห้องนอน
ที่ต่าง
บิดายางพาราไทยพระยารัษฎา ตู้ไม้เก่า เชือดหมาก โบราณ ต้นตระกูล
มันกินตัวเองมันเป็นหมอดใจอันนี้นะทุกวันเราซื้อไป เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
มากับคณะจักรยาน ปั่นท้าฝน กรุงเทพ เมืองกรุง
เล่เล่เอาเล่ได้ตาได้นะ นี่ไม่หลายตัวตา
ข้างบนจันต้นเป็นสูงดีกว่าลูกติด
เอาเลยเอาเลย
ไม่ข้างบน
นี่คือบ้านหลังนี้ไม่อันนี้ตอนนี้
บ้านเดิม ปรับปรุงมั่งเลยนะ
มันมีใต้ต้นมันนานเลย
อ๋อตอนนั้น
น้องร่มน้องร่ม แต่เราใต้นู้นดิ แต่เราใต้นู้นดิ